สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้ NangCin จะมาชวนทำดอกไม้ค่ะ ดอกลำดวน เป็นแบบ two-tone ด้วยนะ แยกกลีบแยกสีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ตัดขนาดอยู่ที่ 35 cm นะคะ ใช้ทั้งหมด 2 สี จะตัดอยู่ที่สีละ 4 เส้น ก็จะรวมเป็น 8 เส้นนะคะ แล้วก็นำสีที่เราต้องการมาประกบกัน ประกบคู่กันอย่างนี้นะคะ มาจับคู่กัน เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นพับครึ่งแล้วก็ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ กรรไกรค่ะ แล้วก็แหนบ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำริบบิ้นขึ้นมา2คู่นะคะ นำขึ้นมา2คู่แบบนี้ก่อนนะ เราจะทำฐานสีกันค่ะ นำเส้นที่2มาคล้อง เส้นที่1นำเส้นที่3มาคล้องเส้นที่2เขาก็จะทำยากหน่อยเพราะเขามี2เส้นเนาะ ต่อไป เส้นที่คู่ที่4สอดลงตรงช่องของคู่ที่1แล้วก็รวบปลายของคู่ที่3ลอดห่วงของคู่ที่4 ทำฐาน4นะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้นะคะ จากนั้นพับ เส้นข้างบนลงมา เราจะทำการล็อกเหรียญค่ะ บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่าง ขึ้นบน ซ้าย สอดเข้าใต้ ห่วง ช่องที่1แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ในลักษณะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำลายข้างหลังกันก่อนนะคะเราจะทำริบบิ้นเส้นที่ ยาวกว่าคู่ที่ยาวกว่านี้นะคะ บิด ปลายมาด้านนอกในลักษณะนี้ค่ะแล้วก็สอดจาก ด้านในออกด้านนอกนะคะ พยายามดึงริบบิ้นให้เท่าๆกันนะคะ ยังอยู่ที่ริบบิ้นเส้นเดิมนะคะ ม้วนไปในลักษณะนี้ค่ะแล้วก็สอด แบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนไปทางด้าน ซ้ายค่ะเราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะ มุมที่3ค่ะ ม้วนแล้วก็สอดจากด้านในออกด้านนอก สามารถกดได้นะคะกดได้ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ ยกตัวนี้ขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ให้เขาลงล็อกพอดี เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ กลับชิ้นงานขึ้นมาด้านบนค่ะ จับริบบิ้นเส้นบนขึ้นมา พับลงมาค่ะ แล้วก็บิดเขาออกไปด้านนอก บิดไปออกไปด้านนอก ในลักษณะนี้ค่ะ จับปลาย หักเข้ามาสอดเข้ามาในช่องของเขา สอดจากด้านนอกเข้า ด้านในอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำ เส้นนี้ก่อน เส้นที่อยู่ด้าน ซ้ายนะคะ รวบ3เส้นลงมาค่ะ เก็บ3เส้นนี้ไว้ก่อน รวบไว้ แล้วเราจะใช้เส้นสีชมพูนะคะ ใช้เพียงเส้นเดียวนะคะ ใช้เส้นเดียวหมุนอ้อมเข้ามา แล้วก็บิดปลายโค้งออกมาสอดเข้า ตรง ฐานนี้เลยนะคะ เราก็จะหมุนชิ้นงานไปทางด้านซ้ายค่ะ เราจะทำเส้น นี้ค่ะเอาสีชมพู เอาเส้นสีชมพู บิดอ้อมมาหักปลายเข้ามาข้างในสอด ใต้ฐานนี้เลยค่ะ หมุนชิ้นงานค่ะ เส้นสีชมพู ต่อไปคือเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสีชมพูค่ะ เราก็จะสอดเข้า ฐานสุดท้าย ดึงค่ะค่อยๆดึง ค่อยๆดึงค่ะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะเริ่มทำ กลีบด้านในก่อนนะคะเราจะเริ่มเส้นที่อยู่ด้าน ซ้ายมือ เหมือนเดิมนะคะ3เส้นนี้รวบไว้ก่อน หมุน จับเส้นนี้มาบิด โค้งปลายเข้าไปด้านหลังแล้วก็สอดเข้าใต้ฐานนี้เลยนะคะ หมุนไปทางด้าน ซ้ายค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ หมุนค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดเลยนะคะ เส้นสุดท้าย แล้วเราก็ดึงค่ะ ตัดกลีบค่ะ ต่อไปเราจะทำกลีบชั้นนอกกันนะคะ เราจะทำเส้น ยาว โดยเริ่มจากด้านซ้ายมือนะคะ จับเส้นยาวขึ้นมา บิดไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็อ้อมมา โดยที่เราจะนำ เส้นยาวที่อยู่ด้านบน หักกลับขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะสอดไปเข้าไปในช่องนี้ แต่ว่ามันสอดแล้วมันค่อนข้างจะออกยาก NangCin ขอใช้ตัวช่วย เหมือนเดิมเลย นำเขาไว้ก่อน บิดมาเช่นนี้แล้วนะคะ แล้วก็ บิดไปด้านหลัง แล้วก็สอดเลยค่ะ นี่เขาก็จะออกง่ายขึ้น ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปหมุนไปทางด้านขวาค่ะ เราจะทำ เส้นนี้ บิดไปด้านหลังค่ะ สอดก่อน สอดนำริบบิ้นก่อน หักโค้ง สอดเก็บค่ะ แบบนี้นะ หมุนค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง เพราะมันเป็น2เส้นเราก็ต้องดึงมาให้เขา พร้อมๆกัน มุมสุดท้ายแล้วค่ะ มุมสุดท้ายแล้วค่ะ บิดไปด้านหลัง หักปลายริบบิ้น สอดเข้า ใต้ฐาน ก็ดึงค่ะ ค่อยๆจัดค่ะ จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเศษริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยนะ ตัดระมัดระวังด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ดอกลำดวน เรียบร้อยแล้วค่ะ สีทูโทน สวยแล้วก็ ทำไม่ยากนะคะ แบบนี้แบบริบบิ้นธรรมดา นี่แบบริบบิ้นกากเพชร แต่ริบบิ้นธรรมดาก็ทำออกมาดูสวยหวานละมุนมากค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย